สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Supat Shares Finance นะครับ วันนี้นะครับเราจะคุยกันเรื่องที่หลายคนสงสัยมากนะครับว่าทำไม Fastwork นะครับถึงขาดทุนนะฮะทั้งที่ธุรกิจโตเร็วแล้วก็มีคนใช้เยอะมากนะฮะโดยเป็นแอป อันดับหนึ่งนะครับใน iOS เลยนะฮะ โดยคุณ CK นะครับผู้ก่อตั้ง Fastwork นะครับก็มีพูดไว้นะฮะว่าไม่ต้องห่วงเรื่องที่เขาขาดทุนนะครับเพราะว่าเขามีเงินมากพออยู่แล้ว แล้วเขายังต้องการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทยเรานะฮะ ฟังแบบนี้นะครับหลายคนอาจจะงงว่าขาดทุนแล้วยังดีเหรอ วันนี้นะครับผมจะพาไปดูนะครับว่าจริงๆแล้ว Fastwork อะฮะ เขากำลังเล่นเกมอะไรอยู่ แล้วก็สุดท้ายนะครับจะพลิกกลับมาทำกำไรได้อย่างไร Fastwork นะครับเป็นหนึ่งในแพลตฟอร์มที่ใช้โมเดลเดียวกับสตาร์ทอัพทั่วโลกนะครับอย่าง Grab หรือ Shopee นะครับหรือแม้แต่ Amazon นะฮะในยุคเริ่มต้นนะครับ โมเดลนี้นะครับเรียกว่า Growth First Profit Later นะครับก็คือจะเติบโตก่อนนะครับแล้วก็ค่อยทำกำไรทีหลังนะฮะโดยยอมเผาเงินในวันนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะโตแบบยั่งยืนในอนาคตนะฮะ3เหตุผลหลักนะครับที่ทำให้ Fastwork ยังขาดทุนนะฮะ ข้อแรกเลยก็คือเขาพยายามสร้าง Network Effect นะครับให้ครบทั้งสองฝั่งนะฮะ โดยแพลตฟอร์มนะครับจะโตได้นะฮะจะต้องมีทั้งฝั่งของผู้ขายนะครับก็คือฟรีแลนซ์แล้วก็ฝั่งของผู้ซื้อนะครับก็คือตัวธุรกิจหรือ SME ที่เข้ามาว่าจ้างงานฟรีแลนซ์นะครับ Fastwork นะครับเขาเลยจะต้องทุ่มงบการตลาดนะครับแล้วก็โปรโมชั่น อีกทั้งจะต้องลงทุนในระบบนะครับเพื่อที่จะให้ทั้งสองฝั่งนะครับมาเจอกันนะฮะ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของต้นทุนบริหารและก็เทคโนโลยีนะครับที่มีค่าใช้จ่ายสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าพัฒนาแพลตฟอร์มนะฮะทีมในการดูแลลูกค้านะครับการตลาดนะฮะเงินเดือนนะครับสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดรวมกันนะครับในช่วงแรกเนี่ยจึงสูงกว่ารายได้นะฮะซึ่งเป็นเรื่องปกตินะครับของธุรกิจที่ทำแพลตฟอร์มแบบนี้นะฮะ ข้อที่3นะครับก็คือการแข่งขันแล้วก็พฤติกรรมดีลตรงนะฮะ บางคนนะครับใช้ Fastwork แค่เจอกันในครั้งแรกนะครับหลังจากนั้นนะครับก็ไปจ้างกันนอกระบบนะฮะเพื่อที่จะเลี่ยงการจ่ายค่าธรรมเนียมให้กับ Fastwork นะฮะก็ทำให้ Fastwork เนี่ยลงทุนไปปรากฏว่ารายได้ก็ไม่เข้านะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Fastwork เขาก็พยายามที่จะลงทุนเพิ่มนะฮะเพื่อที่จะสร้างฟีเจอร์ที่ทำให้ คนที่อยู่ในระบบนะฮะคุ้มกว่าการที่จะออกไปนอกระบบนะฮะ พูดง่ายๆนะครับก็คือเขายอมขาดทุนนะครับในช่วงแรกเพื่อที่จะซื้อเวลาแล้วก็ซื้อพฤติกรรมการใช้ของผู้ใช้อะฮะทั้งในฝั่งของฟรีแลนซ์แล้วก็ SME หรือบริษัทต่างๆนะฮะ หลายคนนะครับอาจจะยังไม่รู้ว่า Fastwork นะครับไม่ได้สร้างแค่แพลตฟอร์มในการจ้างงานนะครับ แต่เขากำลังสร้างระบบเศรษฐกิจใหม่นะฮะของฟรีแลนซ์ชาวไทย ฝั่งฟรีแลนซ์นะครับสิ่งที่ได้ประโยชน์นะฮะก็คือการมีงานจากทั่วประเทศนะครับ โดยไม่ต้องหา connection เองนะฮะข้อที่2นะครับก็คือมีระบบรีวิวนะครับโปรไฟล์ต่างๆนะฮะและ Fastwork ก็มี Specialist นะครับที่ทำให้มีเพิ่มเครดิตให้กับคนที่เข้ามารับงานนะฮะฟรีแลนซ์ต่างๆ แล้วก็มีระบบการันตีเงิน นะฮะลดความเสี่ยงที่จะถูกเบี้ยวนะฮะ แล้วก็มีระบบในการออกบิลใบเสนอราคาอัตโนมัตินะฮะ ส่วนในฝั่ง SME หรือบริษัทเองอะครับก็ได้ประโยชน์เต็มๆเหมือนกัน เพราะสามารถว่าจ้างผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางได้เป็นโปรเจกต์นะครับโดยไม่ต้องจ้างเป็น พนักงานประจำนะฮะอันนี้ช่วยลด cost ได้นะฮะ ทำให้ต้นทุนลดลงนะครับแล้วก็เพิ่มความคล่องตัวในการดำเนินธุรกิจนะฮะ แล้วก็ช่วยยกระดับธุรกิจให้สามารถแข่งขันได้ในโลกดิจิทัลนะครับอันนี้ก็คือเป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่ายเลยนะครับทั้งฝั่งของฟรีแลนซ์แล้วก็ผู้ว่าจ้างนะฮะ เรียกได้ว่าถึง Fastwork อะฮะจะยังไม่มีกำไรอะครับแต่เขากำลังสร้างรากฐานใหม่นะครับของแรงงานดิจิทัลไทยนะฮะ และนี่คือสิ่งที่คุณ CK พูดถึงนะครับว่าเขายอมขาดทุนนะครับเพื่อที่จะพัฒนาเศรษฐกิจไทยจริงๆและก็จะพาเศรษฐกิจไทยของเราอะฮะไปในระดับโลกเลยนะครับ คำถามถัดมานะครับก็คือแล้ว Fastwork อะฮะจะกลับมามีกำไรได้ยังไงนะครับ นี่เป็นคำถามสำคัญนะครับว่าเมื่อไหร่เขาจะคุ้มทุนนะครับ คำตอบนะครับก็คือเมื่อเขาบรรลุ 3 จุดนี้นะครับจุดที่1นะครับก็คือเรื่องของ ขนาดของตลาดนะฮะ ถ้าหากมีผู้ใช้มากพอครับทั้งในฝั่งของฟรีแลนซ์แล้วก็ฝั่งของธุรกิจ SME หรือบริษัทที่มาว่าจ้างฮะ รายได้จากค่าคอมมิชชั่นของเขาอะฮะก็จะโตเร็วกว่าค่าใช้จ่ายคงที่นะครับแล้วก็จะเริ่มกลับมาทำกำไรนะครับแบบเดียวกับที่ Shopee หรือ Grab ทำได้ในที่สุดนะฮะ ข้อที่2นะครับก็คือเรื่องของ operational efficiency นะครับ ก็คือการลดต้นทุนด้วยการใช้เทคโนโลยีนะครับ Fastwork นะครับเริ่มใช้ AI แล้วก็ระบบอัตโนมัตินะฮะ มาช่วยขจัด เรื่องของข้อพิพาทแล้วก็บริการลูกค้านะครับลดการพึ่งพาคนนะครับทำให้ต้นทุนของเขาอะฮะค่อยๆลดลงในขณะที่ระบบเนี่ยก็จะฉลาดมากขึ้นใช้คนน้อยลงนะฮะหรืออาจจะใช้เงินคนเท่าเดิมก็ได้แต่เพิ่มประสิทธิภาพได้มากขึ้นนะฮะ แล้วข้อที่3นะครับก็คือการสร้าง new revenue stream นะฮะการสร้างรายได้ทางใหม่นะฮะไม่ได้พึ่งพาแค่ค่าคอมมิชชั่นเพียงอย่างเดียวอีกต่อไปนะครับเขาอาจจะเสริมบริการพรีเมียมต่างๆนะครับอย่างเช่น การโปรโมทโปรไฟล์ของฟรีแลนซ์นะฮะหรือการมีคอร์สนะครับสอน upskill ให้กับฟรีแลนซ์นะฮะทำให้สามารถทำงานได้มากขึ้นเร็วขึ้นดีขึ้นนะครับ หรือการให้บริการทางด้านบัญชีหรือการเงินนะครับสำหรับฟรีแลนซ์ซึ่งตัวคุณ CK เองนะฮะเขาเป็น CPA นะฮะดังนั้นการวางระบบส่วนนี้เขาก็สามารถทำได้ง่ายนะฮะ เมื่อรวมกันครบทั้ง 3 ข้อนะครับ Fastwork อะฮะจะค่อยๆเปลี่ยนตัวเองนะครับจากแพลตฟอร์มที่ขาดทุนนะฮะมาเป็นเครื่องจักรในการทำกำไรที่สร้างคุณค่าในระดับประเทศแล้วก็อาจจะเติบโตไปในระดับโลกได้เลยทีเดียวนะฮะ สิ่งที่ Fastwork กำลังทำอะครับสะท้อนแนวคิดที่สำคัญมากนะฮะก็คือการขาดทุนนะครับไม่ใช่เรื่องน่ากลัวนะครับถ้าขาดทุนเพื่อการเติบโต โดยที่เจ้าของอะฮะก็ต้องมีทุนพร้อมที่จะ เผาในช่วงแรกนะฮะ สตาร์ทอัพที่ยั่งยืนนะครับไม่ได้วัดแค่ยอดขายหรือกำไรในวันนี้นะครับแต่วัดว่าเขากำลังสร้างสิ่งที่เปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตลาดได้หรือไม่นะครับ และนี่คือเหตุผลนะครับที่นักลงทุนหลายคนนะฮะยังเชื่อมั่นใน Fastwork นะครับอย่างคุณคมสันลีเองนะฮะเขาก็อยากที่จะเข้ามาลงทุนใน Fastwork แต่คุณ CK ยังไม่ยอมนะครับ เพราะว่าเขาเองไม่ได้ขายแค่แพลตฟอร์มนะฮะแต่เขาขายอนาคตของแรงงานดิจิทัลในประเทศไทย นะฮะ ดังนั้นนะครับอย่าเพิ่งตัดสินว่าขาดทุนคือแย่ บางครั้งนะครับการขาดทุนคือการวางรากฐานเพื่อสร้างกำไรในระยะยาว เหมือนกับที่ Fastwork นะฮะยอมขาดทุนในวันนี้นะครับเพื่อที่จะลงทุนให้แรงงานไทยครับมีงานมีโอกาสแล้วก็มีรายได้ที่เพิ่มขึ้นในอนาคตแต่เราต้องไม่หยุดพัฒนาตัวเราด้วยนะฮะ ถ้าหากคุณกำลังสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะครับจงอย่ากลัวคำว่าขาดทุนในระยะสั้นนะฮะเพราะว่ากำไรที่แท้จริงครับคือการสร้างคุณค่า ให้กับคนจำนวนมากก่อนเสมอนะฮะ ถ้าหากคุณอยากเข้าใจธุรกิจนะครับแล้วก็อยากรู้เรื่องของการเงินและการลงทุนมากขึ้นนะครับยังไงฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามช่อง Supat Shares Finance นะฮะจะพยายามนำเนื้อหาดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับทุกท่านในทุกๆวัน วันนี้สวัสดีครับ